สวัสดีครับ อยู่กับช่องพี่ทิดหาญ พี่ชายตั๊กแตนนะครับ ก็เป็นเดือนละไม่ได้ออกจากบ้าน วันนี้มาทำธุระให้พ่อ มาต่อทะเบียนรถพ่อไว้ หลายวันเลย เลยเป็นว่างๆก็มาเอาทะเบียน ทะเบียนเราไปต่อไว้ ต่อไว้มาหลายวันละสี่ห้าวันละ แต่เลยมาเอา เพราะว่ามันภาษีมันขาดวันนี้ ก็มาเอาที่ อำเภอพระทองคำ บางที เอฟ ซี บางท่านก็ถามว่าพี่ทิดหาญคนโคราชอยู่อำเภออะไร อยู่อำเภอพระทองคำครับ ตำบลหนองหอย หมู่บ้านหนองนกกระเรียนตำบลหนองหอย อำเภอพระทองคำ จากบ้านมา มาตัวอำเภอนี่ก็ประมาณยี่สิบ ยี่สิบโลได้ ก็ไม่ไกลมาก มา ทำธุระอำเภออะไรก็สะดวกไม่ไกล นี่ตอนนี้เรากำลังจะถึงตลาด นี่เขาเรียก ตลาดประคำแหละ บางคนก็เรียกตลาดประคำบางคนก็ พระทองคำ มันมีสองชื่อ ทางเสียงมัน สี่แยกไฟแดงข้างหน้านี่เขาเรียกตลาดประคำ จากบ้านพิทิหารมาก็ประมาณยี่สิบกิโล ถ้าจะมาซื้อของมา อะไรสมัยก่อนที่มันไม่มีตลาดนัดก็ นี่แหละก็มาตลาดนี้ ในวันนี้เรา ยายวนฝากซื้ออะไรนะ
ปูนขาว
ถุงขาวซื้อหมากใช่ไหม
ใช่
ขากลับไปซื้อนะ ไฟแดงพระทองคำ ถ้าใครจะมาเที่ยวหาพี่ทิดหาญก็ มาเลยเพื่อพระทองคำ ยินดีต้อนรับ เพื่อนๆทุกคน ทางไปสถานตรวจสภาพเราก็จะเลี้ยวขวาตรงนี้เป็นตลาดสดมาก่อน เขาเรียกตลาดสดแต่ทุกวันนี้ขายไม่ดีแล้วแหละเพราะว่ามันมีตลาดนัดเยอะ แต่ช่วงนี้ตลาดนัดเยอะก็คงจะ พอขายได้นะ สี่แยกอ๋อเดี๋ยวนี้ก็เจริญขึ้นเยอะ แดงเลี้ยวขวา
ที่ตรวจสภาพรถนี่อยู่ไกลจากตลาดประคำอะไรพ่อ
ประมาณไม่ถึงโลแล้ว เลยลงพักไปหน่อย เลยลงพักพระทองคำไปนิดนึง โรงพักจะอยู่ซ้ายมือ โรงพักอำเภอพระทองคำ เอฟ ซี จะได้หายสงสัยว่าทิดหาญอยู่อำเภออะไร โรงพัก วันเสาร์เขาเปิดครึ่งวัน จะทำงานครึ่งวันเป็นตลอนะ ถึงแล้ว เปิดหรือเปล่า ต้องเปิดสิเขาบอกว่าวันเสาร์เปิดครึ่งวัน ของตรวจสุขภาพ ช่วงนี้ก็รถไม่เยอะแล้วนะ มีทุกคนอยู่บ้าน เดี๋ยวลงไปเอา
ถึงแล้วถึงแล้วจ้า
ใส่แมสด้วยครับ ใส่แมสจักหน่อย ป้องกันโรคโควิด
ถึงแล้วจ้า
มายังเนาะ เอาได้ก็ได้ สติ๊กเกอร์สิบบาท นายช่างรูปหล่อ แกต่อให้ทุกปีแหละ
เดี๋ยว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 ไป ในรุ่นเดียวกันนั่นแหละ
อ่า
ว่าเป็นเพื่อนนะ
นะ
ลูกผู้ใหญ่ไหนเนาะ ที่ไปได้ ผัวอยู่ต่างประเทศน่ะ ใหญ่สินนะใหญ่สินอ่า
อืมอืมอืม
มันเป็นหมู่กันนี่
ในรุ่นเดียวกันจะเรียนโรงเรียน
รุ่นเดียวกัน เอาคนนึงไปไหนล่ะ
แล้วออกไปข้างนอก
เนี่ย ดูชื่อเราเด้อเดี๋ยวจะพิด นายสอนนะ
สอนเนาะ
สอนทองเป็นกลาง ชื่อพ่อตั๊กแตนต้องรู้ทุกคนแหละ
อ่ะนี่
ขอบคุณครับ
ครับผม
อ่าได้แล้ว
ครับ
อย่าถ่าย
อ่า วันนี้ได้มาแล้ว ทะเบียนรถพ่อ ง่ายนิดเดียว เพราะว่าเรามาต่อไว้หลายวันแล้ว ยังแค่มารับเฉยๆ อ่าโอเคเรากลับบ้านกันเลยเป็นธุระช่วงนี้ไปไกลไม่ได้ต้องอยู่บ้าน ก็ขอบคุณทุกคนที่ขอมารับชมช่องพี่ทิดหาญพี่ชายตั๊กแตน ถ้ามีอะไรพี่ทิดก็จะถ่ายคลิปลงให้ดูเรื่อยๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีครับ